โอเคครับทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมลิงโซ่นะฮะ แบบนี้ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้อัดหน้าจอไว้นะฮะเรามาดูความเก่าของผมกับเพื่อนกันนะครับ นี่ขึ้นบันไดไป ดูนะนี่ตอนนี้คือ เป็นตาแรกนะที่ผมเล่นโหมดนี้ดูขึ้นบันได แล้วก็นี่ไม่รู้ไปเจออะไร ตั้งค่าปิดเสียงแล้วก็ อ่านป้ายแล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดดเพื่อนกระโดดตามมาเพื่อนสาวแล้วก็พัดแล้วก็ผมกระโดดข้ามไปแล้วฮะแล้วก็พัดด้วย <laughs> โอ้ลุกขึ้นนะลุกขึ้นไม่รอด โอเคตายโรเกินใหม่นะ แล้วก็ตามเดิมนะขึ้นบันได ดูรู้ก็ตายนะแล้วก็เพื่อนลากแล้วก็ลุกขึ้น ก็เดินขึ้นบันไดอีกครั้ง แล้วเพื่อนก็นำ แล้วก็ลากขึ้นลากขึ้นไม่รู้เป็นยังไงแล้วก็ เกมบั๊กหรือยังไงก็ไม่รู้ กระโดดนะกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็ นี่ได้แล้วแล้วก็ ขึ้นไปนะขึ้นไป ขึ้นไปจนว่าจะยืด ขึ้นไปแล้วก็ ด่านแรกนะกระโดดเหมือนเดิม กระโดดกับเพื่อนนี่นี่นี่เพื่อนกระโดดนะ เราดูนะเราดู จะดูยังไง ตอนนี้จะเป็นให้เพื่อนโดดก่อนนะ เนี่ย ไม่ผ่าน ดึง อย่างโดดยังไงของมันไม่รู้คน ดูว่าผมดึงนะผมดึง มาแล้วอี ดึงไม่ขึ้นอ่ะโอเคดึงใหม่ อยู่ได้แล้ว แล้วก็ดูเพื่อนจะพูดว่ายังไงไม่รู้ ว่าเด็กหนุ่มอีกคนก็กระโดดต่อ โดดไม่พ้นนะเอาไหมโอ้โดดโอ้ผ่านแล้ว เด็กเพื่อนอีกคนนะเพื่อนสาวนะตัวนี้แต่หัวโล้น เขาไม่ได้ใส่ผม กระโดดขึ้นมากระโดดลากขึ้นมาแล้วก็โอเคเหมือนเดิมนะพาไปต่อนะ พาไปต่อ แล้วก็กระโดดแล้วอีกคนก็กระโดดเหมือนเดิม ทำตามมันเรื่อยๆนะนี่กระโดดแล้วก็ผ่านไปนะชิวๆโอเคนะชิวๆนะด่านนี้ กระโดด โอเคตายอีกแล้วนะ ตายอีกแล้ว แล้วเราก็ตัดภาพมาตรงนี้อีกครั้งนะที่เดิมนะที่กระโดดไม่ผ่านเมื่อกี้แล้วก็กระโดดไปแล้วก็กระโดดไปโอเคผ่านแล้วนะรอบนี้ ติดอยู่2รอบ ก็ยังไง ก็อ่านป้ายก่อนแล้วก็ไม่เกี่ยวละเห็นนะเพื่อนไปอ่านป้ายแต่วันนี้ โอเคอ่านแล้วก็มายืนเลย แล้วก็กระโดดขี่คอเพื่อนแล้วก็กระโดดข้ามไปนะ โอเค ใหม่ โดดแล้วก็นี่แล้วก็ดึงนะแล้วก็ดึง เพื่อนขึ้นมา โอเคได้แล้ว ก็ยังไงฮะโดนด่านนี้ ตรงนี้จะทำยังไงมาดู นี่ไง นี่กระโดดโอเคกระโดดไม่ผ่าน <laughs> ผมเมื่อกี้ผมโซ่ตึงอะโซ่ตึงต้องยืนใกล้ๆกัน ใกล้หน้าผาหน่อยแล้วก็กระโดดไป เดี๋ยวดู โอเคทำใจเราดูกระโดด แล้วกระโดดแล้วก็เพื่อนทำมาไหมโอเคเพื่อนกระโดดพัดแล้วก็ดึงเข้าไปนะ เราผ่านแล้วนะตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็น ที่ที่ให้กระโดดอ้อมไปนะ นี่เพื่อนลองกระโดดข้ามหัวดูกระโดดไม่ได้ก็เลยกระโดดอ้อม นี่หนึ่งสองสามโอเคเอาไหม เอาโดดโอเคนะไม่ผ่านนะดึงนะดึงดึง ดึงกระโดดอะไรของมันไม่รู้ ก็ดึงแล้วก็เราก็ตกนะ แล้วก็ให้เพื่อนดึงมาอีกนะเพื่อนดึงไม่เป็นด้วยเราดูอะแล้วก็ดีก็นาครับผม ดึงเร็วดึงเร็ว ดึงดึงเอาดึงดิทำไมอะโอเคมันไม่ดึงอะโอเคดึงมาแล้ว โอเค ไปกันต่อนะ โดดโดดนะเพื่อนโอเคนะผ่านแล้วตรงนี้เอาเพื่อนกระโดดตามมาโอเคสวย ไปเลยโอเคเอากระโดดทางไหนอะ โอเคทางขวาโอเคกระโดดผ่านไปแล้วโอเคผ่าน ก็จะด่านต่อไปจะเป็นด่านขวานนะ ไม่รู้จะขวานได้ไหมมันสับลงมา นั่นแล้ว ก็กระโดด โดดเลยเพื่อนโอเคเพื่อนตกแล้วก็ดึงมาใหม่ฮะ ดึงมาใหม่ ดึงมาใหม่แม่งกดกาว โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเป็นคนโดดก่อนนะโอเค <laughs> ดึงมาดิเอาเพื่อนขึ้นมาดิเอ้ดึงดึงดึงโอเคลากขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเป็นคนกระโดดนะ รอจังหวะนะรอจังหวะ ไปโอเคผ่าน โอเครอเพื่อน ทีนี้รอเพื่อนดู เพื่อนจะกระโดดผ่านไหมโอเคผ่านเพื่อนผ่านโอเค ก็เดินเข้าไป โอเคถ้าเพื่อนก่อนโอเคเพื่อนมาแล้ว โอเคสวยนะขวานที่สองแล้ว นี่วิ่งไปกระโดดเลยตรงนี้ ใจเย็นนะเพื่อน โอเครอจังหวะ วิ่งไปเลยไอ้เอา นิดเดียว เอาดิ กระโดดเอ้ย โอเคเราเพื่อนตามมา เอากระโดดนะมา แล้วนะ ไปครับผม โอเคเพื่อนกระโดดนิดเดียวตก ยังตกอีกนะกระโดดแค่นี้อ่ะ กระโดดนะ กระโดดไป กระโดด โดดมาสวยโอเค ตอนนี้มันให้ ผลัก แท่งกลมๆเราขึ้นไป ขึ้น ขึ้นก็กระโดด กระโดดแล้วก็ขึ้นลากขึ้น โอเคหลังจากเราผ่านมาแล้วก็ดึงนะดึง โอเคตรงนี้มันให้ยืนที่ปุ่มแดง ยืนที่ผมแดงไงเพื่อนโอเค โอเคยืนแล้วเดี๋ยวเราไปก่อนนะ เกมยืนไว้ เอาใหม่ ยืนใหม่ยืนใหม่ โอเคเลย ยืนแล้ว เอาใหม่อะไรอ่ะยังไม่ได้เหรอ โอเคเพื่อนไปยืนดิ มาแล้ว แล้วก็มันให้ดึงนะมันให้ดึงเพื่อนเข้ามา โอเค ผ่านด่านนะผม อันนี้จะเป็นด่านอะไรไม่รู้นะมันให้กระโดด บนแท่งสีเขียวๆ ไปเรื่อยๆกระโดด เอาไหม เอา เดี๋ยวจะกระโดดก่อนโอเคกระโดดโอเคนะร่วงนะ <laughs> ร่วงนะไอ้เหี้ยเอ้ยกูแค่ดิ้งทำไม่ได้ โดดไปดิ โอเคโดดเอาเดี๋ยวเราตามโอเคร่วงนะร่วงสองเลยรอบนี้ โอเค เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปก่อน เดี๋ยวดึงขึ้นก่อน สวย กระโดดแล้วก็กระโดดขึ้นมาอีกเดียว เนะเรื่องใหม่เรื่องใหม่ เอากระโดด โอเคเอากระโดด พัดอีกแล้วตกอีกแล้วกระโดดรอบนี้ตกไปตกโอเคตกชั้นเดิม ไม่เป็นไร นี่ก็เราดึงนะดึงเพื่อนขึ้นมาอีกครั้ง อีกรอบมาอีกรอบมา ยากนะด่านนี้ยากยากเราดูนะ เราดู กระโดดเลย เอากระโดดเพื่อนเนาะ โอเคสวยแล้วได้ที่สองแล้วโอเคเนาะ ดึงนะดึงเพื่อนขึ้นมาโอเคตกร่วงรอบนี้ตาย ตายสนิทเลยครับรอบนี้ นู้นนั่งกุ้งๆทำอะไรแล้ว ลุกกันลุกไม่ขึ้นนะไม่รู้เป็นยังไง กดลุกเนี่ยเพื่อนก็นอนตายมันตายยังไงก็ไม่รู้ โอเค ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคลิปนี้ แล้วเจอกันครับบ๊ายบายทุกคน